สวัสดีครับเพื่อนๆใน Facebook และใน YouTube นะครับ วันนี้เราอยู่จังหวัดชลบุรีนะครับ มีงานสาธิตเชื่อมแบริเออร์นะครับ สีส้มนะครับ กันเอ่อที่กั้นถนนนะครับ เป็นพลาสติกนะครับ ตอนนี้เราอยู่จังหวัดชลบุรีนะครับ อยู่ที่ จอมเทียนนะครับ อ่า นะครับ วันนี้เรามาสาธิตงานเชื่อมพลาสติกนะครับ ตัวแบริเออร์นะครับ พี่รูปหล่อตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัด
ชลบุรีครับ
ชลบุรีนะครับ
ครับ
อยู่ที่หาดจอมเทียนนะครับ
จอมเทียนสายสอง จอมเทียนสายสองครับ
อะไรนะ อ่า จอมเทียนสายสองนะครับ งานซ่อมแบริเออร์นะครับ อ่า แบบนั้นเลยพี่ แบบนั้นอ่ะ อ่า อันนี้งานซ่อมแท่งแบริเออร์นะครับ พลาสติกนะครับ ที่จังหวัดชลบุรีนะครับพี่ แล้วเราก็เอ่อรีวิวนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็นไงพี่เชื่อมยากไหมครับ
เชื่อมง่ายครับ
เชื่อมง่ายนะครับพี่นะ
ง่าย
เอ่อสาธิตแป๊บเดียวก็เป็นแล้วนะครับพี่นะครับ
ครับ
คนเชื่อมหล่อนะครับ อะไรก็ง่ายไปหมดนะครับ อ่า อันนี้เชื่อมพลาสติกครั้งแรกใช่ไหมครับพี่
ครั้งแรกครับ
ครับ อ่า เดี๋ยวแป๊บนึง ยิ้มหวาน สุดๆ